สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาอยู่ที่ งานบุญกฐินนะครับ ที่วัดสายอำพันธ์เอมสารนะครับอยู่ที่เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครเองท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูสิท่านผู้ชม แน่นมาก คนเยอะมากคนแน่นมาก จะไปต่อหรือหรือจะพอแค่นี้ดีท่านผู้ชม <laughs> จะไปต่อหรือจะรอหรือจะพอแค่นี้ ท่านผู้ชม ดูขบวนแห่สิแน่นมากแล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะนางฟ้าเหรอนางฟ้านางสวรรค์ เทวดา โปรยทานลงมาด้วยนะท่านผู้ชม ลำไปก็จะมีโปรยทานเป็นทำเป็นแบบว่า เอาเงินมาห่อเป็นชุดสวยแล้วก็โยนลงมาเหมือนโปรยทานอะไรประมาณนี้มันเป็นประเพณีของบุญกฐินนะท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย เป็นเป็นเหรียญเงินนะท่านผู้ชมโปรยทานลงมา ก็เลยก็เลยคิดว่า เราจะเดินแห่ต่อหรือจะรอหรือจะพอแค่นี้เพราะว่า คนแน่นเหลือเกิน มันไม่ได้แน่นเฉพาะตรง นี้นะท่านผู้ชม ตรงโรงทานมีทั้งหมดร้อยกว่าโรงทานนะ แน่นมากมีขนมจงขนมจีนมีอาหารของอร่อยทั้งนั้นเลยแต่ว่า ไม่สามารถจะเดินไปได้ <laughs> คนแน่นมาก แทบจะเดินไม่ได้เลยท่านผู้ชมแต่ว่าก็มีคนที่พยายามบางท่านก็พยายามอยากจะกินเนาะ ก็อดทนเอามีความอดทนแต่ตาต้าพาเที่ยว ความอดทนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ทั้งร้อนทั้งคนเยอะ ได้น้ำมาแก้วเดียว <laughs> ได้น้ำกาแฟโอเลี้ยงแก้วเดียวถอยเลยเพราะว่า คนแน่นมากและแต่ว่ามีสิ่งอยากกินเยอะเหมือนกันนะ มีอะไรนะข้าวขาหมูนี่ก็น่ากิน แล้วก็มีหอยทอด หอยทอดผัดไทยนี่ก็น่ากินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวโอ้ยมีสารพัดเลยท่านผู้ชม เออได้กินอ่านักเก็ตอันหนึ่งนักเก็ต นักเก็ตแล้วก็ว่าจะไปกินอ่า อะไรนะ กระเพาะปลา ไปถึงก็เลยถามว่าต่อแถวตรงไหนครับพอดีเห็นแถวแถวว่างๆนะก็เลยถามว่า ต่อแถวตรงไหนครับกระเพาะปลาเขาบอกว่า กระเพาะปลามีแต่ถ้วยไม่มี <laughs> บอกโอ้ย เสียดายถึงว่าทำไมไม่มีคนมาต่อคิว มีกระเพาะปลาแต่ถ้วยหมดถ้วยกับช้อนหมดก็เลยอดอดเลย ก็ก็มีร้านค้าที่แบบว่าคนใจบุญเนาะมาทำอาหารเลี้ยงเยอะแยะมากมายบางท่านก็เป็น เป็นน้ำดื่มเป็นนมเป็น เอ่อขนมปังไส้ต่างๆอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายท่านผู้ชม โอ้โหแบบ ถ้าใครที่ชอบสายกินเนี่ยนะที่ที่ไม่กลัวร้อนไม่กลัวคนแน่นๆเนี่ยนะ สามารถ มาได้เลยรับรอง อิ่มท้องจนจนท้องแตก <laughs> เพราะว่ามันเยอะมากท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นแห่ กฐินนะท่านผู้ชมแต่ไม่ต้องไม่ต้องมาถามกฐินนะว่าได้เท่าไหร่เพราะว่า ตาต้าพาเที่ยวก็ไม่ทราบเหมือนกันรู้แต่ว่า คนเยอะมากๆเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีท่านผู้ชม